รีวิวนิยาย by การัณยวันนี้ขอเสนอนิยายรักที่มีเนื้อเรื่องน่ารักและน่าอ่านมากๆ กับนิยายรักเรื่องนี้เลยจ้า ประธานบริษัทนี้ฉันเคย One Night เรื่องนี้เป็นผลงานการรังสรรค์นิยายสุดสนุกจากคุณนักเขียนพริมริน ประธานบริษัทนี้ฉันเคย One Night เป็นเรื่องราวของเดีย หญิงสาว virgin ที่กำลังจะเรียนจบ และได้ไปงานปาร์ตี้เพื่อฉลองการเรียนจบ ก่อนที่เธอนั้นจะเดินทางกลับประเทศไทยพร้อมกับเพื่อนสนิท แต่ว่าในงานปาร์ตี้นี้เองที่เธอนั้นได้ไปพบกับหนุ่มหล่อนักเรียนทุนอย่างอีธาน ที่เธอนั้นคิดไปเองว่าเขานั้นน่าจะเป็นคนที่ไม่ได้มีเงินอะไรมากมายนัก แต่เพราะความที่ต่างคนต่างถูกใจซึ่งกันและกันทำให้ค่ำคืนนั้นเนี่ยทั้งคู่เนี่ยจบลงที่ความสัมพันธ์ชั่วคืน ส่วนอีธานหลังจากที่ผ่านคืนร้อนกับเธอแล้ว เมื่อตื่นขึ้นมาก็พบว่าเดียนั้นได้หายไปแล้ว เหลือไว้แต่เพียงเงินสิบดอลลาร์ให้เขาไว้เพื่อเป็นค่าเดินทางกลับ ชายหนุ่มได้แต่เก็บงำความโกรธขึ้นไว้ในใจ จนกระทั่งเวลาผ่านไปสี่ปี เดียนั้นเป็นสาวพนักงานออฟฟิศของบริษัทหนึ่ง ที่กำลังจะมีประธานบริษัทคนใหม่เข้ามา และประธานบริษัทคนนั้นนั่นก็คืออีธานนี่เอง คนที่เธอคิดว่าเขานั้นจน แต่ตอนนี้เนี่ยเขาดันกลายมาเป็นเจ้านายของเธอซะอย่างนั้น แถมเรื่องวันนั้นเนี่ยเธอก็ยังทิ้งเงินไว้ให้เขาอีกต่างหาก แล้วแบบนี้เธอจะสู้หน้ากับเขาได้ยังไง เดียก็เลยพยายามที่จะหนีหน้าอีกฝ่าย จนกระทั่งอีธานนั้นได้จัดงานเพื่อเลี้ยงต้อนรับตัวเอง โดยบังคับให้พนักงานทุกคนเนี่ยต้องไปร่วมงานเลี้ยงนี้ เพราะเขาเนี่ยจะจัดฉากเพื่อที่จะรำลึกความหลังเรื่องคืนนั้นกับเดียอีกครั้ง แถมเขาเนี่ยยังประกาศความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเธอต่อหน้าพนักงานในบริษัทอีกต่างหาก แต่แทนที่อีธานจะได้รำลึกความหลังที่เร่าร้อน กลับกลายเป็นว่าเขานั้นโดนเดียนั้นตลบหลังได้อย่างแสบทรวงมากๆ แต่มีหรือที่คนอย่างเขาเนี่ยจะเสียรู้ง่ายๆ ไม่ว่ายังไงเขาก็ต้องเอาคืนเธอให้สาสมใจตัวเองให้ได้ มาพบกับเรื่องราวความรักวุ่นๆของเจ้านายและลูกน้องคู่นี้กันต่อได้ที่แอป readawrite แต่ถ้าหากใครอยากอ่านแบบจุใจสามารถอุดหนุนอีบุ๊กคุณนักเขียนได้ที่เมพจ้า ความรู้สึกหลังอ่าน เรื่องนี้การัณยาบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยถ้าได้อ่านแล้วจะต้องติดใจในความน่ารักของพระนางเรื่องนี้แน่นอน เป็นนิยายที่พล็อตเรื่องเนี่ยไม่ได้หนักมากนัก แต่จัดเต็มเรื่องฉากรักและก็ความสนุกที่อ่านได้ไม่มีเบื่อ การดำเนินเรื่องเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วไม่ยืดไม่ยาว อ่านแล้วเข้าใจง่ายมันก็เลยทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยดูมีเสน่ห์มากๆ คาแรคเตอร์ตัวละครหลักก็ทำได้อย่างน่ารัก พระเอกเนี่ยมีทั้งความเท่และก็ความเร่าร้อนอยู่ในตัว ส่วนนางเอกเรื่องนี้เนี่ยนอกจากจะมีความสวยความน่ารักแล้ว ก็ยังมีความตลกอยู่ในนิสัยของตัวละครนี้ด้วย แต่ที่เด่นที่สุดในเรื่องนี้ก็คือเรื่องฉากรักของคนทั้งคู่ บอกเลยว่าคุณนักเขียนเนี่ยออกแบบฉากนี้มาได้น่าขนลุกมากๆ โดยเฉพาะกับพระเอกที่พูดอะไรออกมาแต่ละทีเนี่ยมีแต่ทำให้ร้อนรุ่มไปหมด แม้ว่ามันจะเป็นคำพูดที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่คนอ่านอย่างการัณยะเนี่ยคือจินตนาการไปไกลแล้วจ้า ส่วนตัวละครสมทบอื่นๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีบทบาทมากนักในตอนนี้ แต่เท่าที่ออกมาในตอนนี้ก็เป็นตัวละครที่เสริมให้บรรยากาศของเรื่องนั้นดูน่าสนใจมากขึ้น บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยอ่านแล้วสนุกคลายเครียดแน่นอน อย่าลืมเข้าไปอ่านผลงานเรื่องนี้ของคุณนักเขียนกันเยอะๆนะจ๊ะ สุดท้ายนี้หากนักอ่านหรือนักเขียนท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดแชร์กดใจและกดติดตามการัณยะไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่กับรีวิวนิยาย by การัณยะเรื่องหน้าจ้า